แม้แต่พระเนี่ยบอกศีลเนี่ย นะ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ ไม่ใช่ว่าเราจะมีศีลแต่พระเป็นผู้บอกข้อปฏิบัติ นะพวกเราพระพุทธเจ้าสอนว่า นะอย่าได้ไปเบียดเบียนสรรพสัตว์อื่นอย่าได้ทำลายชีวิตสรรพสัตว์อื่น เพราะการเบียดเบียนสิ่งอื่นนั้นเป็นทุกข์ นะ พวกเรา อย่าได้พากันพูดจาด้วยคำหยาบเพ้อเจ้อดูหมิ่น นะ อย่าพูดจาด้วยคำหลอกลวงโกหก อย่าพูดจายกตนข่มท่าน อย่าพูดจาด้วยความปรารถนาที่ร้ายต่อกัน นะเพราะสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นทุกข์ก็พูดง่ายๆในภาษาบ้านๆเนี่ย พากันเว้นขาดจากของมึนเมา นะสิ่งที่จะพาเรานั้น เสียสติ เพราะการเสียสตินั้นนำไปซึ่งเหตุแห่งความเป็นทุกข์ เนี่ยพระบอกสิ่งเหล่านี้ พระกำลังบอกสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่มันให้กันด้วยเป็นอำนาจแห่ง ฮะความบริสุทธิ์ที่มอบให้กันได้ไม่มีทาง แต่พวกที่พวกเราที่ไปวัด แล้วไปอาราธนาศีลเนี่ยเขาเรียกว่ามีความตั้งใจ ในเมื่อรู้ตัวว่าเรานี้ ไม่สามารถเอาชนะใจตนเองได้ เราจึงถือเอาวันหนึ่งคืนหนึ่งเพื่อที่จะฝึกตนบ้าง นะเขาเรียกว่าศีลอุโบสถตลอดหนึ่งวันหนึ่งคืน นะเราจะเป็นผู้มีสติพึงรักษาสร้างนิสัยหรือเรียกว่าสร้างบารมี สร้างนิสัยให้เป็นผู้มีคุณงามความดีมีศีลเป็นสมบัติของใจ จึงไปขอหรือพูดง่ายภาวนาภาวนา คือความตั้งใจมั่น ว่าตลอดหนึ่งวันหนึ่งคืนในวันนี้ในอุโบสถนี้เราจะเว้นขาดจากความชั่ว นะเราจะไม่ทำเหตุอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นะก็ว่ากันไปตามข้อของศีลเห็นไหม นี่แหละคือคือความฉลาด ของการไปขอศีลขออย่างนี้สำหรับผู้ใหม่แต่ความเป็นจริงแล้วศีลมันไม่ต้องขอและไม่ต้องลากัน ทีนี้ เราก็กลัวว่าเราไปขอมาแล้วเราจะทำศีลด่างพร้อย จึงมีการลาศีล จริงๆอ่ะมันด่างพร้อยแต่มันลาหนู เข้าใจไหม เหมือนเราเอาข้อปฏิบัติที่ไม่ให้ตัวเองนี้ได้รับความเดือดร้อน จากการกระทำเหล่านั้น มาคุมไว้ เป็นผู้ปฏิบัติอยู่บนการกระทำ เรียกว่าเป็นผู้เว้นขาดจากการกระทำเหล่านั้น ผลนั้นเกิดจากการกระทำเหล่านั้นก็ไม่มี แต่ทีนี้ลาศีล เพิ่นเพิ่นกลัวว่าศีลจะด่างจะบาป มันมันด่างแต่มันลาออกเหมือนถอดชุดเกราะออก เหมือนตัวเองนี่ถอดชุดกันเปื้อนถอดชุดเกราะออกจากตัวเอง เนี่ย ก็กลับไปสู่ร่องเดิมคือทำอะไรก็ได้ ตัวเองนั่นแหละเป็นผู้ที่เสื่อมออกจากศีลจากธรรมศีลไม่มีทางเสื่อมหรอกในข้อบริสุทธิ์แห่งศีลนั้นมันบริสุทธิ์อยู่แล้ว แต่เรานั่นแหละจะรักษาความบริสุทธิ์นั้นได้มากน้อยแค่ไหนนี่คือเรื่องของศีลเห็นไหม ไม่ใช่เรื่องงมงายนะเรื่องศีลมันคือเหตุ พระพุทธองค์ท่านเป็นผู้ที่สร้าง เกราะป้องกันความทุกข์ขึ้นทุกข์อันเกิดจาก การลักขโมยมีอะไรบ้างหนึ่งนะทุกข์ที่เกิดจากเขาจะมาจับตน เนี่ย เขาจะเอาตำรวจมาจับเป็นความเดือดร้อนไหม เดือดร้อน เขาจะตีตาหน้าว่าเป็นคนเลวทุกข์ไหม กลัวเขาจับได้ทุกข์ไหมหวาดกลัวหวาดระแวงกังวล คอยหลบคอยซ่อน เจอหน้ากันก็โดนตำหนิ เป็นผู้โดนเพ่งเล็งว่าตนนั้นเป็นบุคคลที่ไม่ดีทุกข์ไหม ทุกข์ทั้งนั้นแหละ ทุกข์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลยหากเราปฏิบัติอยู่ในศีลนั้นคือไม่ขโมย ไม่โกหก ไม่ทำผิดซึ่งข้อปฏิบัติเหล่านั้นทุกข์เหล่านี้ไม่มีเลยครูบาจึงสรุปเรื่องของศีลว่า ศีลเป็นเครื่องกั้นทุกข์ที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิด เนี่ยเป็นผู้ไม่มีเหตุเหล่านั้นผลเหล่านั้นจึงไม่มี ชาวพุทธเราต้องเข้าใจศีลอย่างนี้นะมันถึงจะเข้าใจ นี่เบื้องต้นต้องเป็นอย่างนี้ เบื้องต้นในการเข้าใจศีลต้องเป็นอย่างนี้ เป็นกฎ เขาเรียกว่าไม่สร้างเหตุแห่งทุกข์ นะ ทีนี้ คนที่ไม่สร้างเหตุเหล่านั้น นะไม่ทำชั่วเหล่านั้นปุ๊บไอ้ความกังวลที่จะเกิดจากสิ่งเหล่านั้นจะไม่มี นะความกังวลแบบนั้นนะความกังวลสิ่งเหล่านั้นจะไม่มีเลย มันจะเกื้อกูลซึ่งความสงบ เพราะมันสงบจากความกังวลไปได้มากแล้ววันหนึ่งเราเอาตะแกรงมาล่อน ของหยาบออกจากของละเอียด ไม่ปะปนกันไป เรามาล่อนเอาของหยาบออกจากของละเอียด อ่าศีลนั่นแหละ ในเมื่อความกังวลมีน้อยลง การทำสมาธิจะง่ายขึ้น เวลานั่งทำสมาธิเข้าถึงความสงบความคิดฟุ้งซ่านต่างๆจะน้อยลง ศีลจะเป็นตัวเกื้อกูลให้เกิดความสงบ สำคัญนะ ความดีการจาคะการสละออกเกื้อกูลให้บุคคลนั้นมีศีล ศีลเกื้อกูลให้เกิดความสงบหรือเรียกว่าสมาธิ สมาธิ เกื้อกูลให้เกิดการรู้แจ้ง ก่อนจะมีสมาธิต้องมุ่งมาสู่กรรมดีก่อนเมื่อเข้าถึงกรรมดีพัฒนากรรมดีจนเข้าถึงความรู้แจ้ง มันเป็น step อย่างนี้ คนที่ยังทำสมาธิไม่ได้ยังไม่สงบให้ไปตรวจสอบดูศีลตนเอง ว่าตนนั้นเป็นผู้มีศีลไหม เป็นผู้ที่เฝ้าระมัดระวังใจมีความละอาย นะ เป็นอยู่ด้วยศีลไหม หรือยังคอยเพ่งเล็งคนนั้นคนนี้อยู่ นั่นไม่ได้เรียกว่าศีล ศีลนำไปสู่ใจที่ สงบ นะเพราะมันสงบจากความกังวลความหวาดกลัวหวาดระแวง สงบจากกิริยาการกระทำอันหยาบ นะอันนี้ก็ฝึกใจให้มันละเอียดเห็นไหมมันเกื้อกูลพอมองเห็นไหมว่ามันเกื้อกูลซึ่งกันและกันเขาเรียกว่าเป็นไวยพจน์ นะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเห็นไหม การทาน นะช่วยเหลือมาถึงการรักษาศีลได้การเป็นอยู่ด้วยศีลเกื้อกูลมาถึงจิตที่สงบเรียกว่าสามารถทำสมาธิได้ง่าย เมื่อสมาธิ มีกำลังมากจะเกิดการเรียนรู้ที่มากไปตามกำลังแห่งสมาธินั้น เรียกว่าพัฒนาตนไปสู่ความรู้แจ้ง นี่องค์รวมภาพรวมเป็นอย่างนี้ ส่วนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนั้นเป็นเรื่องของแต่ละบุคคล ในภาพรวมนั้นแต่มันต้องเป็นภาพรวมอย่างนี้ บางคนก็จะบอกว่าอ้าวไหนหลวงตาบอกว่าสมัยก่อนนั้นไม่เห็นพระมีศีลเลย ยังบรรลุธรรมได้อย่าลืมว่าท่านเหล่านั้นเป็นผู้มีสมาธิ เป็นนักบวชอยู่แล้วเขาสละบ้านเรือนออกมา เขาสละบ้านเรือนออกมาเขาเป็นนักบวชเป็นผู้ทรงศีลอยู่แล้วศีลเหล่านี้มีก่อนพระพุทธเจ้ามีอีก แต่เพียงแค่ไม่ได้ตั้งขึ้นมาเป็นข้อเท่านั้นเอง เขาเป็นผู้ไม่เบียดเบียนสัตว์อยู่แล้ว เป็นผู้ไม่เบียดเบียนสัตว์จนถึงการการฉันแต่ผักฉันแต่เขาเรียกอะไร ฉันแต่พวก มังสวิรัติอะไรเงี้ยก็มีบางที่นะเห็นไหมนั่นก็เพราะเขามีศีลเขาถือการไม่เบียดเบียน แล้วเขาเป็นผู้ชำนาญในสมาธิอยู่แล้วบุคคลที่มีสมาธิ นะแล้วออกบวชเป็นพราหมณ์เหล่านั้นเป็นบุคคลที่มีศีลอยู่แล้วพระพุทธเจ้าถึงไม่พูดถึงเรื่องศีล แล้วก็ไม่พูดถึงเรื่องสมาธิด้วย จะไปพูดถึงเรื่องสมาธิกับปัญจวัคคีย์อย่างนี้เหรอ ทั้งที่เป็นผู้สอนพระพุทธเจ้าเองเรื่องสมาธิ เห็นไหม ท่านจึงพูดสิ่งที่เหนือกว่านั้นขึ้นไป คือเรื่องการเห็นความจริงตามความเป็นจริง ไม่ได้เห็นเป็นความคิดความเข้าใจของตนเอง มันมีของมันอยู่แล้วศีลนั่นนะ อย่าไปเข้าใจหมายเอาหลายคนนะหมายเอาว่าไม่ไม่มีศีลก็บรรลุธรรมได้ นะ พระอริยะขั้นต้นตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเป็นผู้มีศีลโดยบริบูรณ์ เป็นผู้เห็นภัยหมดแล้วนั่นคือคุณสมบัติของท่านท่านเป็นผู้มีศีลอยู่แล้ว ต่อให้ไม่รู้จักข้อของศีลท่านก็เป็นผู้มีศีลพระอริยเจ้าเนี่ยจะให้กลับไป กินเหล้าเมายาเหมือนเดิมเป็นไปไม่ได้หรอก ก่อนที่ท่านจะเป็นพระโสดาบันท่านอาจจะกินเหล้ามาอย่างที่ในเราเคยได้ยินในตำราตำราไหมว่าแม้แต่กินเหล้าอยู่ก็บรรลุธรรม นะสามารถบรรลุธรรมได้ พอท่านบรรลุธรรมปั๊บท่านก็เลิกขึ้นหมดเหมือนองคุลีมาเนี่ยกำลังจะฆ่าคนอยู่เห็นไหม วิ่งไล่ฆ่าคนอยู่นะ พอท่านเข้าถึงสัจธรรมเรียกว่าเข้าถึงธรรมะ นะ ดาบยังเปื้อนเลือดอยู่เลย ท่านก็ละความชั่วนั้นทิ้งไปหมดเห็นไหม ประหนึ่งแสงสว่างกับความมืดที่เป็นอริกัน เมื่อความสว่างนี่ส่องไปถึงไหนความมืดก็หายไปตรงนั้น เนี่ย มันเป็นโดยธรรมชาติ ไม่ใช่ว่าท่านเหล่านั้นไม่มีนะเป็นไปไม่ได้ตั้งแต่พระโสดาบัน นะท่านก็ถือว่าเป็นผู้มีศีลบริบูรณ์แล้ว